ไม่ดูไม่ได้แล้วกล่องนี้เหรียญอันดับหนึ่ง ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก FC ฮะใครเข้ามาเจอคลิปแล้ว บอกก่อนเลยว่าไม่ดูไม่ได้กล่องนี้ มีความสำคัญโอเคเนาะปะปาเปิดกล่องกันไปทักทายกันไปพูดคุยกันไป ไม่ดูไม่ได้แล้ว FC ฮะกล่องนี้ไม่ดูไม่ได้แล้ว กล่องนี้เหรียญอันดับโอ้โห เปิดสกัตเตอร์ยุบเลย กล่องนี้เหรียญ อันดับหนึ่งโอเคเนาะ มาดูกันเป็นคลิปสั้นๆ FC ฮะเพราะว่าเจ้าของเหรียญเขาจงใจส่งมาเหรียญเดียวอาจจะเป็นอันดับหนึ่งแบบที่ปะปาพูดไหมบอกไหมเนาะก็ว่ากันไป FC ฮึบวางกล่องไว้แล้วก็หยิบห่อ มาดูเป็นเหรียญอะไรใช่หรือเปล่า ถ้าเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญเขาไม่หยิบเหรียญผิดมา FC ฮะเหรียญเนี่ย บอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ โอ้โห ต้องบอกว่าในใจปะปานะส่วนตัวบอกว่าเป็นเหรียญอันดับหนึ่งอีกชนิดราคาหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเหรียญบอกเลยปั๊มตลก ปั๊มผิดพลาดปั๊มตลกแบบขั้นเทพเลย FC นะแชมป์ของการปั๊มตลกอยู่พอสมควร <laughs> ติดแชมป์เลยแหละ RFC จะใช่หรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะเพราะมากล่องมาเหรียญเดียว FC เพราะตั้งใจเข้ามาเหรียญเดียว เขาอยากส่งเหรียญมาแบ่งปะปาเขา ส่งมาแบ่งปันก็มาขายเลยแต่เขาบอก ให้ช่องคุณปะปา <laughs> มาดูกัน เอาละ FC ถ้าดูเผินๆนี่คือเหรียญ5 บาทที่ระลึก พระชนมายุ 50 พรรษา FC ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึก เฉพาะด้านหลังนะฮะพระชนมายุ 50 พรรษาวาระเนี่ย บอกก่อนเลยฮะจำนวนการผลิตถึง5 ล้านเหรียญเลย5 ล้านเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดา5 ล้านเหรียญเนี่ยซื้อเข้ากันข้อเหรียญนึงเนี่ยหน้าเหรียญ5 บาทใช่ไหมก็ซื้อเข้ากันประมาณ7 บาท 8 บาทอะไรประมาณนี้แหละ FC นะ แต่ถ้าหากด้านหน้า FC ฮะถูกปิดไว้แบบนี้ด้านหน้า เป็นเหรียญแม่ตราคุดเฉียงเมื่อไหร่รับรองฮะขายได้ไม่ต่ำกว่า นะ FC เป็นพันขึ้นไปนั่นแหละอุ้ยป้าปาจะเปิดได้ไหมเนี่ย ป้าจะเปิดได้ไหม FC ยุ่งเลยงานนี้ ป้าจะเปิดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ FC นะป้าปาใส่ถุงมือด้วยป้าปาจะเปิดได้อ้าวได้มา FC ฮะนี่คือแป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้ว นี่ <coughs> FC ฮะนี่คือเหรียญ ปั๊มผิดพลาด ถือว่าผิดพลาดอย่างมาก FC ฮะ ผิดพลาดอย่างมากกันเลยทีเดียว วงการเรียกกันว่า เหรียญตลก ประมาณนั้นแหละอ่ะก็ไม่ต้องอะไรมากมายเราไปคลิปวิดีโอสั้นๆ FC ฮะแต่ มากด้วย เหรียญหายาก <laughs> ด้านหลัง FC ฮะพระชนมายุ50 พรรษาพลิกดูด้านหน้าเลย อ่ะ นี่คือเหรียญที่ วงการบอกว่า เหรียญด้านหน้าสยามมิน ด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษา FC ฮะตามข้อมูลนะฮะเหรียญเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจที่กองกษาปณ์หรือทางรัฐบาลนั้นเขาจะผลิตเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกนะ5 บาทที่ระลึกก็ถูกแล้วด้านหลังเนี่ยเป็น5 บาทที่ระลึก FC ฮะนะพอด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยด้านหน้าเนี่ย FC ฮะแทนที่คำว่าสยามมินนั้นจะเป็น คำว่าประเทศไทย นึกออกไหมฮะ ด้านหน้าประเทศไทยใช่ไหมฮะด้านหลังสยามด้านหลังเป็นพระชนมายุ50 พรรษา FC ฮะตั้งใจที่จะพิมพ์จะจัดสร้างขึ้นมาเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกแต่ว่าคล้ายๆว่าที่ป้าเคยพูดไปเนาะหยิบบล็อกผิดเอากันง่ายๆนะฮะ หยิบบล็อกผิด มาหยิบเอาคล้ายๆว่าเป็น5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 มาใส่แทนบล็อกด้านหน้าประเทศไทยไงเพราะว่าด้านหน้าสยามมินเนี่ยรูปแบบเนี่ยนะเขาจะเป็นบล็อกของ5 บาทคุดเฉียง ไม่ปีพ.ศ. 2520 ก็ 22 แล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ยนะอ่ะใครไม่เชื่อหยิบ5 บาทคุดเฉียงขึ้นมาดูปีไหนก็ได้ FC ฮะจะเขียนว่าสยามมิน รัชกาลที่ 9 ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญ2ชนิดหลัก <laughs> FC ฮะก็เป็น เหรียญที่ลึกด้านหลังด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน ก็เท่ากับว่าเหรียญนี้นั้นมีการปั๊มผิดพลาดถือว่าโอ้โหปั๊มผิดพลาดระดับแชมป์เลยแหละ FC นะ จำนวนการผลิตออกมาที่จริงก็ประมาณ 40,000 เหรียญแต่คล้ายๆว่ารู้ทัน FC ฮะน่าจะปล่อยสู่ระบบแล้วแหละนะ ปล่อยสู่ระบบแล้วอาจจะวางอาติดอยู่ตรงยกตัวอย่างให้จุดใดจุดหนึ่งนะไม่ทันอยู่ระบบหมุนเวียนทั้งหมดไงนะอาจจะค้างอยู่ตามธนาคารไหมอะไรไหมหรือปะปาไม่มั่นใจนะฮะก็เท่ากับว่าผลิตมา 40,000 เหรียญนะเก็บคืนได้ไป 30,000 เท่ากับว่าเหรียญตลก5 บาทด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษา ด้านหน้าสยามมินเนี่ย หลุดเข้ามาอยู่ในระบบประมาณ 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ FC 5 ตามข้อมูลโอ้โห 10,000 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตที่ น้อยไม่ใช่ 100,000 ไม่ใช่1 ล้านนะฮะ 10,000 เหรียญ ปะป่ายกให้เป็นเหรียญตลก ยกให้เป็นเหรียญ อันดับหนึ่งโอเคเนาะก็เพียง 10,000 เหรียญเท่านั้นเองน้อยกว่าเท่าไหร่นะน้อยกว่า10 บาทปีพ.ศ. 2531 อีกใช่ไหมFC ฮะแต่ว่า เหรียญเนี่ยถ้าให้ปะปาคิดนะฮะส่วนตัวปะปาเนี่ย เป็นเหรียญที่อันดับหนึ่งยิ่งกว่า เหรียญ10 บาทปี 31ซะอีกนะ เพราะเราจะเห็นว่าเผยโฉมมันน้อยมากเผยโฉมมันน้อยมาก FC ปีกว่าๆละกี่ปีแล้วไม่ใช่ปีกว่าร่วม2 ปีแล้วหรือยัง ประมาณปีกว่า2 ปีนี่แหละนะมีนักสะสมส่งให้ปาปาก็แบ่งขายออกไปไม่กี่เหรียญเองเพราะได้มาน้อยนะ ได้มาน้อย FC ฮะปาปาก็เลยเก็บไว้เดี๋ยวว่าเอาปาปามารวบรวมให้ดูอีกได้กี่เหรียญแล้วก็ไม่รู้ <laughs> โอเค FC ใครที่มีเหรียญ5 บาทที่ระลึกด้านหน้าสยามมินพระชนมายุ50 พรรษา ปาปารับซื้อนี่บอกเลยฮะเอาแค่ค่าเริ่มต้นเนี่ยประมาณ400 500สวยขึ้นมาแล้วก็600 700 800เป็นพัน สวยสุดจัดจัด FC ฮะ สวยสุดจัดจัดของผิวนิกเกิลจริงๆเนี่ย สูงถึง 1,400 กันเลยทีเดียว แต่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะฮะมีไหมมีเหรียญที่ปาปาบอกว่า 1,400 ราคา 1,400 ต้องผ่านการตรวจสอบแบบชัดเจนเลยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 FC 1,200 1,300 ถึงไหมเอ่ยประมาณนี้แหละแอดมินก็จะตีราคาประมาณนี้แหละราคาก็อยู่ประมาณนี้ FC ปาปาซื้อแพงปาปาบอกเลยนะฮะค่าเริ่มต้นแค่400เองเหรียญเนี้ยนะ400 500แต่ปาปาแบบ คือปาปารู้ข้อมูลแล้ว FC แล้วก็รู้ว่า เขาหายากระดับไหนใช่ไหมฮะ ปาปาก็พยายามจะกระตุ้นราคาเหรียญให้เพิ่มขึ้นไงที่จริงก็ถ้าปาปาประกาศแล้วซื้อจบที่600-700ก็จบ FC ฮะแต่ปาปาเล็งถึงความหายากของเขาเหรียญที่เคยมีข้อมูลความหายากเหรียญตลกระดับพระกาฬระดับขั้นเทพระดับแชมป์เลย FC ฮะปาปาก็จะพยายาม พยุงราคาต่อไปโอเคเนาะใครมีเหรียญ5 บาทด้านหน้าสยามมิน ด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษา ให้รู้เลยว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดเป็นเหรียญปั๊มผิดบล็อกผิดแบบเป็นเหรียญบล็อกพิเศษเป็นเหรียญปั๊มตลกเหรียญตลกเหรียญ error coin ประมาณนั้นแหละ FC ติดต่อช่องของปามานะฮะนะเก่าผ่านใช้เดี๋ยวเรามาประเมินราคามาคุยกันถ้าเก่ามากๆ FC ฮะก็เริ่มต้นที่400นะถ้าเก่าเนี่ยเริ่มต้น400ถ้าสภาพผิวดีมาแล้วก็สูงเรื่อยเหมือนเท่ากับเหรียญเนี่ยเอาดูเอาประมาณนี้ FC ฮะก็อยู่ที่หลักพันน่ะนะ หลุดอยู่ที่หลักพัน บางเหรียญอาจจะเป็นนิกเกิลสาดผิวทองก็ได้ถ้านิกเกิลสาดผิวทองถึง 1,400 เลยถ้านิกเกิล สาดน้ำลุง นะตามขอบเนี่ยก็จะเป็นลุงเลยอย่างนั้นก็ประมาณ 1,300 1,400 ถ้าสาดน้ำทองกันเมื่อไหร่ FC ฮะ แต่ ประมาณ 1,400 ถ้าสาดนิกเกิลน้ำลุงนี่ก็จะประมาณ 1,200 1,300 นะ เหรียญนี้ก็ไม่ถือว่าสาดอันนี้พูดตรงๆนะฮะไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละดูแล้วแต่เขาไม่ถือว่าสาดนะฮะ เนาะ ไม่สาดน้ำลุงเขาจะติดตามขอบนี่เลย นะเป็นเหมือนลุงกินน้ำ FC ออกมอแบบ ออกน้ำเงินลุงอะไรประมาณนั้นนะอย่างนั้นนะปาปาให้เลย 1,300 แต่ถ้าเป็นนิกเกิลสาดผิวทอง ปะป่าให้เลย เหรียญละ 1,400 บาท แต่ต้องเป็นเหรียญใหม่ในเซบางทีก็เหรียญเก่าเก็บก็จะสาดน้ำทองอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เราต้องบอกเป็นเหรียญใหม่ผ่านตาประปาผ่านการตรวจสอบเลยนะเหรียญเก่าเก็บ เหรียญเก่าเก็บเหรียญผ่านการใช้งานน้อมทีก็จะมีสาดน้ำทองประปาก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะดูเหรียญใหม่ก็ดูไม่ยากสักทีเดียวนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะให้ราคาคร่าวๆไปใครมีก็ติดต่อมาแล้วกันปะปาซื้อไม่ต่ำหรอกนะ FC ระดับนี้ไม่ถือว่าต่ำหรอกแต่ถ้าผ่านการใช้งานจัดๆก็ต้องเริ่มต้น400นะฮะถ้าสภาพผิวระดับเนี้ยยังไงก็เป็นพันนะจะ1,100ไหม 1,200ไหมก็ต้องขอดูรายละเอียดนะขอดูรายละเอียดแอดมินจะไม่ประเมินราคาเหรียญสูงสุดนะฮะ เพราะว่าถือว่าแพงสูงสุดที่ปะปาตั้งไปเหรียญสำหรับเหรียญหายากฉะนั้นแอดมินจะไม่ประเมินราคาสูงสุดที่ปะปาตั้งไว้แต่ละเหรียญแต่ละปีพศแต่ละชนิดราคาเพราะปะปารับซื้อค่อนข้างจะให้ทั้งสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านฉะนั้นให้ท่านพอใจตรงนี้ช่วยปะปาด้วยนะฮะ โอเคเนาะผ่านการตรวจสอบจริงจากปะปาแล้วจะได้ราคาเต็มเนี่ยเดี๋ยวปะปาจัดการให้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้โอเคเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะที่อุตส่าห์ส่ง เหรียญ ตลกระดับขั้นเทพมาฝากปะปาเลยปะปาฝากขอบคุณจริงๆนะถ้ายังไงแล้วก็ มีเหรียญติดต่อแอดมินมานะฮะทุกครั้งนักสะสมเดิมที่อยู่ไปแล้วก่อนจะส่งเหรียญมาให้ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาตามกฎประปาทุกครั้งไปนะโอเคเนาะเพราะต้องส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาเพื่อให้แอดมินเขาประเมินราคาเบื้องต้นปัญหาจะได้ไม่ต้องตามหลังมา FC จะดีมากเลยซื้อขายได้เงินเร็วไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องส่งเงินมาก่อนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น FC ฮะนะส่งรูปเหรียญหน้าหลังตรวจสอบประเมินราคาแอดมินตีราคาให้ท่านพอใจทั้งฝ่ายซื้อฝ่ายขายเดี๋ยวแอดมินเขามอบ ส่งที่อยู่ไปให้ทางไลน์ก็ add ไลน์เพื่อนๆกันก่อนจะง่ายนะ add ไลน์เพื่อนๆเดี๋ยวแอดมินก็ส่งที่อยู่ไปทางไลน์ท่านส่งเหรียญมาส่งเหรียญมาแล้ว FC ไม่ต้องแนบอะไรเงินทองอะไรมาทางนั้นไม่ต้องโอนเงินตามมาหรือโอนเงินมาก่อนอะไรประมาณนี้ไม่ต้องมัดจำอะไรทั้งสิ้น ส่งเหรียญมาถึงมือปอปาแบบนี้ปั๊บเนี่ยปอปาเปิดเสร็จปุ๊บไม่เกินกี่ชั่วโมงแต่ว่าเราตั้งไว้ประมาณ24ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวแอดมินก็โอนเงินให้ถ้าไม่ติดขัดอะไร ท่านรอรับเงินอย่างเดียวนั่งรอรับเงินเลยบอกลูกบอกหลานนะช่องปอปารับซื้อจริงนะรับซื้อจริงๆก็ช่วงนี้ลูกหลานเขาก็จะกังวลแทนคนเฒ่าคนแก่เยอะ FC ฮะนะเพราะมีคลิปวิดีโอสั้นออกมารับซื้อหยิบเหรียญแบบผลิตออกมา800 900 ล้านเหรียญบอกซื้อหมดทุกเหรียญแบบนี้เหรียญละ 10,000 อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ถูกผู้เฒ่าผู้แก่ก็โดนหลอกกันมาหลายคนหลายท่านนะลูกหลานเขาก็ไม่สบายใจไงนะเขาก็บอกอย่าไปเล่นเลยอย่าไปซื้อเลยอย่าไปขายเลยก็ สร้างความเสียหายในระบบตระกูลการซื้อขายเหรียญในบ้านเราเลยฉะนั้นก็ FC ฮะนะบอกลูกบอกหลานช่องของปารับซื้อจริงโอเคเนาะ add ไลน์เพื่อนๆได้ก่อนแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาขายกัน FC เอาส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบกันราคานะแล้วก็ส่งเหรียญจริงมาขายยิ่งพูดยิ่งเบอร์เอาขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะ หายากอันดับหนึ่งเลยแหละ FC อ่ะราคาก็ไม่ถือว่าถูกนักยังซื้อในราคาที่สูงอยู่รีบส่ง FC สวัสดีครับ